วัยทำงาน
วัยทำงาน
เอ่อวัยทำงานเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะมาเชื่อมโยงกับเนี่ยตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับข้างหน้าเนี่ย อ่าเห็นไหม เนี่ยสมมติว่าตอนตอนที่เนี่ยเราเราวัยเราสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยเขาจะให้เป็นเราหัวหน้างานอันนี้งานอะไรงานเขาจะเป็นผู้นำเราไม่ยอมเป็นสักที อ่าเราไม่ไม่ไม่ยอมเป็นผู้นำไม่ยอมเป็นหัวหน้าพอมาถึงสี่สิบเอ็ดเขาก็จะให้เรามาเป็นหัวหน้าเป็นผู้เป็นอาจารย์เป็นครูเป็นคนสอนเป็นเป็นอาชีพปรึกษาเราก็ไม่เอา เลยเลขหนึ่งมันก็จะมาโผล่มาอีก เข้าใจไหมใครที่มีหนึ่งเนี่ยแสดงว่าจนบั้นปลายชีวิตอะสุดท้ายเราหนีไม่รอดหรอกไม่มีใครจะมาเป็นผู้นำไม่มีใครหัวเขาต้องเราต้องเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตเป็นนายกเป็นโดยบรรยายละเพราะว่าข้างหลังเราไม่มีใครจะเป็นละเราแก่ที่สุดละทั้งทรงคุณวุฒิทั้งทั้งทรงคุณวุฒิทั้งอะไรนะทั้งมีประสบการณ์อะไรเยอะแยะเออทำนองนี้รู้สึกไหมตอนหลังเนี่ยเราจะพยายามจะปฏิเสธปฏิเสธสุดท้าย ปฏิเสธไม่ได้ละ รู้สึกว่า
ก็มีอยู่ช่วงนี้จะเป็นไอ้เนี่ยเขาจะให้เป็นประธานหมู่บ้าน แต่สรุปว่าก็เป็นไม่ได้อีกอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ก็จะเกิดปัญหาในบ้าน พอจะเป็นประธานหมู่บ้านคนนู้นพูดไอ้นั่นคนนั้นพูดไอ้นี่ สรุปว่าทะเลาะกันเอง ว่าพอบอกเขาไม่เป็นแล้ว
<laughs> คือว่าอันนี้เขาคือว่าไม่อยากจะรับผิดชอบเห็นไหมเป็นประธานหมู่บ้านเห็นไหมเป็นเป็นชมรมประธานมูลนิธิประธานชมรมประธานหมู่บ้านเนี่ยเขาต้องเป็นไงพอมาถึงอายุหกสิบเอ็ดไปยังไงบริหารจัดการแปดเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดใช่ไหมเขาต้องบริหารเขาต้องเป็นอยู่แล้วเขาต้องมาบริหารหมู่บ้านบริหารชุมชนบริหารอะไรมันจะเกี่ยวกับต้องบริหารคนต้องจัดการคน อ่าเพราะยังไงเนี่ยตอนนี้เราไม่เป็นอ่ะเสร็จแล้วสุดท้ายไม่มีใครเป็นเราก็ต้อง ต้องมาบริหารจัดการ เพราะเลขแปดเนี่ยมันจะคือว่ามันต้องมาเป็นบริหารคนอะไรทำนองนี้ อ่าเหมือนกันบางทีเราหนีมาตลอดเลยไหมเรื่องบริหารเรื่องจัดการเรื่องมาเพราะว่าของใครที่มีเลขแปดลืมบอกไปใครเลขแปดเนี่ยชีวิตทั้งชีวิตอ่ะมันต้องมีการแข่งขันมันต้องมีการ fighting มีการอะไรนะอันนี้ตลอดเลยเราจะหนีปัญหาอย่างนี้หนีไม่เจอไหนหนีหนีไม่ผ่านอะไรยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างของใครนะคุณอะไรเนี่ยอ่าคุณคุณติ๊กเห็นไหมคุณติ๊กเห็นไหมสามห้าแปดเห็นไหมแล้วก็สามแปดหนึ่งสองเนี่ยมันไฟมาตลอดเลยกว่าเราจะมาสำเร็จในวันนี้นะโอ้เราต้องแข่งขันเนี่ยเขาขายกิโลละสิบบาทเราขาย เก้าสิบจุดห้า บาทอ่าเราจะต้องแข่งขันเออมันต้อง fighting เหมือนกันถ้าเราไม่มี fighting นะคือว่าละครชีวิตเราเออน้ำเน่าเราไม่สนุกไม่สนานชีวิตเราต้องมีการแข่งขันมีการต่อสู้เหมือนกับโอ้โหดูว่ามวยเอ่อคนดูตีอะไรนะใช้อะไรแสงชัยกับบัวขาวโอ้โหมันไฟกัน คนรอลุ้นรอดูกันดูมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเหมือนกันเลขแปดเนี่ยในชีวิตเราจะต้องแข่งขันต้องไปแข่งขันต้องไปไฟกับเขาเรียกประธานมีสองคนจะเรียกคนไหนเราต้องไปไฟกับเราไม่อยากเป็นแต่เราต้องไฟเออ แต่น้องนี้ถ้าเราขี้เกียจไฟเสร็จแล้วต่อไปเราก็ต้องไฟอยู่ดี
ตอนเลือกผมไม่ต้องมีใครเอาเลย
นะ
ไม่มีใครที่จะเป็นเลย
แล้วไม่มีใครเขาเขาให้เราเป็นเลยบรรยายเราก็ไม่อยากจะเป็นด้วยใช่ไหม
ก็ประชุมกันเสร็จแล้วไม่มีใครจะเอาสักคนหนึ่งบอกถ้าไม่มีใครเอาผมเอานะเขาก็เอาเลยเขาก็ยกมือให้เป็น
เออ เออนี่แหละ
รีบสนับสนุน
ผู้นำเพราะว่าอะไรทำไมถึงเป็นผู้นำเนี่ยสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งเราต้องฝึกฝนใช่ไหมหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเราต้องฝึกฝนเพราะว่าเราเนี่ยเราเราจะมาดูใครเป็นเคยเป็นแม่ทัพเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำคนมาแล้วเราดูตรงไหนดูตรงอดีตนะหนึ่ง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 เนี่ยนะอันนี้ไหมหนึ่ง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 เนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเป็นได้เป็นนะคือว่ามันเบื้องบนเขาตั้งแต่อดีตไม่แน่เป็นแม่ทงแม่ทัพเป็นผู้บริหารเป็นผู้กำกับมาตั้งแต่อดีตชาติมาชาตินี้เฮ้ยกูไม่อยากจะมาเป็นผู้กำกับกูไม่อยากจะมาเป็นนายกกูไม่อยากมาเป็นประธานแต่มันก็หนีไม่พ้นเพราะว่ามันอะไรนะเขาเหมือนกับว่าเขาสร้างมาแล้วเราต้องมาเป็นละต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าหมู่บ้านหัวประธานชมรมประธานหรือว่านายกอบตประธานโน่นประธานนี่เราจะหนีไม่พ้นคล้ายๆว่าคนที่มีหนึ่งเยอะๆเนี่ยมันจะมีพรสวรรค์คือว่าอะไรเซนส์หรือว่าอะไรผู้นำวิญญาณผู้นำยังไงเขาเห็นเราเป็นผู้นำละ
แต่ตั้งแต่ประมาณสิบแปดสิบเก้านี่ผมก็เป็นหัวหน้าช่างเป็นช่างใหญ่แล้ว
นะ ช่างใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สิบแปดสิบเก้าช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยการกระทำแรงไง
ก็เรียนจบมาก็ส่งเข้าไปอบรมที่สยามกลการออกมาก็เหมือนเป็นช่างใหญ่แล้วเพราะว่าเขาเปิดร้านเช็คปั๊มหัวฉีดเนี่ยผมก็เป็นนายช่างอยู่ที่นั่นเลย
นายช่างเป็นคุมงานเลยชี้นิ้วเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แหละ
แต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยเพราะเราเป็นหัวหน้าช่าง
ต้องลงมือทำด้วย ใช่แล้วเพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สั่งนิ้วอย่างใดมันต้องอะไรลงมือต้องสอนคนได้อะไรเป็น
ใช่ครับ
คนด้วยใช่ไหมอ่าโอเคเลขเก้าเห็นไหมตอนนี้เราเป็นเจ้าสำนักหรือยังเนี่ยยังไม่เป็นใช่ไหมมีสำนักใช่ไหม
ไม่มีครับ
แล้วคิดจะมีจะเป็นเจ้าสำนักไหม
ไม่ครับตอนนี้ก็คิดแค่ช่วยคนเฉย
โหลครับอาจารย์ช่วยคนเฉยๆ
ฮัลโหลโหล
ช่วยคนแล้วสอนไหมมีสอนไหมคิดจะสอนไหมถ่ายทอดไหม
ๆมันยังไม่ถ่ายทอดวันนั้นที่ผมไปกับหลวงพี่อมรที่ระยองอ่ะหลวงพี่อมรบอกจะให้สอนเพื่อนเขาที่นู่นผมบอกผมยังไม่สอนไม่ได้หรอกเพราะผมเพิ่งเรียนมาเอง
อืม เรียนยังไม่ชำนาญใช่ไหมเออนี่แหละมันยังไม่เออไม่ชัวร์คือว่า
ใช่ครับ ครับ
เลขหนึ่งหรือว่าเลขแปดเลขพวกนี้มันต้องอะไรนะอ่าชัวชัวร์มันมันถึงจะมั่นใจนะอ่าไม่เหมือนเลขสามเลขสามนี่น้ำครึ่งแก้วก็ไปโม้ได้ทั่วโลกเลยอย่างเงี้ย <laughs> พูดได้ตลอดเอ่อเอ่อเหนือจดใต้ได้เลยเลขหนึ่งเนี่ยบางทีมันต้องชัวร์เอ่อต้องมั่นใจถึงจะอันนี้เออนะหนึ่งไม่เป็นไรไม่ชัวร์ก็เอาให้ชัวร์ๆเลยหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบเอาให้มั่นใจชัวร์ๆแล้วก็ฟันธงลงโป๊ะปะหนึ่งเออนะแล้วก็เหมือนกันอ่าที่จริงเห็นไหมที่เราว่าเท่าแก่เท่าแก่นะเขาเขาเป็นเท่าแก่มาแล้วแต่ว่าอันนี้พอบริหารคนตอนเป็นเท่าแก่วัยรุ่นตอนนั้น ปวดหัวคนมันเยอะอยู่กับคนเยอะบริหารจัดการปวดหัวเลยอยากจะหนีไม่อยากจะเป็นเท่าแก่ละมาเจอมาเนี่ยมาไปกับคนก็ต้องมาบริหารจัดการเป็นกรรมการวัดเป็นโน่นเป็นนี่โอ้ปวดหัวอีกละจะหนีมาตลอดเห็นไหมสังเกตเราจะหนีหนีหนีไอ้ตำแหน่งนี้ตลอดเลยหรือเปล่า
ครับส่วนใหญ่ผมก็จะชอบอยู่ธรรมดาธรรมดาใครจะเป็นก็เป็นไปเราไม่อยากเป็น
นะอยู่ธรรมดาใช่แล้วเพราะว่าเลขหนึ่งหรือว่าเลขเก้าเนี่ยถ้าด้านอ่านี่สูงๆว่าไม่ไปยุ่งบ้านเรื่องของชาวบ้านไม่อยากจะไปปวดหัวไม่อยากจะเครียดไม่อยากไปบริหารจัดการเนี่ยเหมือนกันสุดท้ายที่เราบอกว่าเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดยังไง อะไรนะ ฟอร์มมันเขาสร้างให้เราต้องเดินทางนี้เราหลบไปได้หน่อยหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องกลับมา ถึงจนเอาเป้าหมายจนสำเร็จ
แล้วตอนนี้สองจิตสองใจอย่างเดียวว่าจะไปเรียนเอาใบหรือเปล่าเนี่ยครับ
อ๋อเรื่องเรียนน่ะอ๋อเราดูว่าสมมติตอนนี้เขาเขาถามมาเนี่ยเห็นไหมเลขเจ็ดเนี่ยสองจิตสองใจอ่า ระหว่างนี้จะเรียนเอาใบไม่เอาใบ
เออสองจิตสองใจ
อ่าดีไม่ดี
ครับ
บั้นปลายชีวิตนะตกหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ย เราเราเราลองถามที่ถามคุณอะไรนะอ่าคุณโจ้ใช่ว่าเขาเอาเราจะแนะนำให้ยังไงว่าเขาจะไปเรียนไม่ไปเรียน ถ้าหนึ่งเจ็ดแปดอ่ะ มีเลขเจ็ดเนี่ยยังไงนะ
มันต้องเรียน
ใช่
ใช่ <laughs>
ต้องเรียน
ยังไงก็ต้องไป
ต้องเรียน
ไม่อยากก็ต้องเรียน
คนเออใช่ถ้าอยากได้จะเป็นโน่นเป็นนี่นะเนี่ยมีเลขเจ็ดเนี่ยเรียนเรียนเรียนแต่เพราะว่าเจ็ดเนี่ยมันไม่ผ่านเนี่ยตรงนั้นมันยังมีเพราะมันมันยังไม่มีเศษกระดาษตรงนั้นน่ะมันก็ต้องเอาให้จบอ่ะถ้าไม่จบนะจนหกสิบไปก็ต้องย้อนกลับมามานั่งเรียนกับเออลูกๆอีก
แล้วผมก็ดูว่าโหอายุตั้งหกสิบสองหกสิบสามแล้วไปเรียนเมื่อไหร่จะจบกลับมาจะได้รักษาคนตอนนี้เรารักษาไปก่อนแล้วแต่ไอ้ใบไม่มีตอนนี้มาเริ่มติดที่สภานี่แหละปวดหัวมันต้องมาหาใบ
อืม เขาประกาศมาอีกแล้วเนี่ยชนินยาประกาศอะไรอีกก็ไม่รู้นะ
เลขเจ็ด เออเลขเจ็ดเนี่ยบางทีเนี่ยเหมือนกันเรียนรู้เนี่ยบางที เพราะเราเราจะมาเรื่องอะไรนะสุขภาพเรื่องมาดูแลคนรักษาคนอะไรคนเนี่ยปุ๊บเราก็ต้องเอาใบอ่ะถ้าเราจะเปิดร้านเปิดคลินิกไม่เอาใบปุ๊บมันก็เดี๋ยวก็ปัญหาก็ตามมาทีหลัง
แต่ในใจไม่ได้อยากจะเปิดคลินิกอาจารย์
อืม
เราก็แค่เหมือนเขาลำบากเราก็อยากจะช่วยเขาเฉย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าอย่างนั้นก็คือว่านี่แหละเราไม่ต้องไปคิดสตังค์อ่ะเลขแปดอ่านะอ่าแต่บางทีบางคนเนี่ยมันสับสนนะเอ๊ะเรารักษา เฮ้ยนวดฟรีมันไม่ได้สตังค์เราก็อยากจะได้สตังค์บางทีไม่มีสตังค์เนี่ยบางทีก็บางทีมันจะสับสนเอาเพราะจะคิดสตังค์ปุ๊บมันต้องมีใบประกอบอะไรนะวิชาชีพเนี่ยมันก็เลยสับสนเอ๊ะจะเอายังไงดีอ่าไม่มีรักษาฟรีเนี่ยไม่มีปัญหาได้เลยเราช่วยคนไม่ว่าตามวัดตามวาเนี่ยเรามีหลวงพ่อเป็นยันให้เราอยู่ข้างหลังเราไปรับษาวัดนี้วัดวัดนี้ไม่มีปัญหาถ้าไม่คิดตังค์เหมือนกับหมอพื้นบ้านเห็นไหมหมอพื้นบ้านเนี่ยเราไปเอออีกใบหนึ่งที่เราต้องการได้ถ้าแนะนำให้ดีๆก็คือว่าไปเอาใบหมอพื้นบ้านพอได้ใบหมอพื้นบ้านปุ๊บไปทำเลยเราอยู่บ้านเราก็ได้อยู่วัดเราก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ทำไปเถอะเนี่ยของเราเนี่ยต้องทำในวัด
ๆมันต้องใช้เวลาด้วยครับอาจารย์หมอพื้นบ้านตอนนี้เขาก็ต้องใช้เวลาถึงห้า
ไม่มีใบ นะ
สิบปีครับ
ปีหรือสิบปีนู่นน่ะ
สิบปีสิบปีแล้วแล้วเราถึงหรือยัง
สิบปีถึงจะได้ครับ ไม่ได้ครับ
นะฮะยังไม่ถึงสิบปีของเราฝึกมาเนี่ย
ไม่ถึงก็มีแต่ที่มาเรียนกับอาจารย์นี่แหละ ผมกลับไปผมก็ไปตอนนี้ไปนวดไปประมาณประมาณหกเจ็ดสิบเคสได้
อ๋อ โอ้โหใช้ได้อยู่นะหกเจ็ดสิบเคสเนี่ยก็ไม่เป็นไร
แล้วก็มีแต่เคสหนักๆทั้งนั้นเลย
อ่าแสดงว่าโอเคละแสดงว่าถ้าเราไปเนี่ยเราก็ไป ทำตามวัดก็พอละถ้าไม่เอาบัตรเอาใบนะไปนวดตามวัดตามบาร์ไปนวดหลวงหลวงพ่อ
ที่วัดตอนนี้ผมก็ไม่ได้เข้าอาจารย์
และและอีกก็ไปนวดพระก็พอละรับรองนวดพระได้ได้เอาบุญ
ได้ไปต่างประเทศเลย
เพราะว่าตอนนี้วัดคีรีวงศ์เขาก็เหมือนกับให้เด็กทั้งวัดไปเรียนหมดเลย
ได้บุญ เอออ๋อไปเรียนที่อันนี้นะไปเรียน
ใช่ครับ
ไปเรียนเอาใบใช่ไหม
เด็กทั้งวัดไปต้องไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
<laughs> เพราะ
ผมก็เลยช่วงนี้เลยห่างๆจากวัดไปก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปช่วยแล้วเพราะเราไม่มีใบก็เลยไม่อยากยุ่งนั้น
เออ แน่นอนเลยเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่วัดนั้นนะเราต้องไปหาวัดที่อื่นอีกไม่งั้นก็ต้องเปิดเป็นสำนักตัวเองอ่ะ เป็นเจ้าสำนักตัวเองเป็นเป็นวัดตัวเองเลยเองหนึ่งแปดเก้าเนี่ยต้องมีสำนักตัวเองอย่างอาจารย์ศรีไพมีสำนักอาจารย์ศรีไพตอกเส้นศรีไพอาตมามีสำนักอาตมาสถาบันถนอมราชชีวิตต่อไปไม่แน่ใครนะ หมอไวๆก็มีสำนักตัวเองที่พิษโลกเนี่ยคือว่าเหมือนกันคนเราถ้าไม่มีอะไรนะไม่มีสำนักตัวเองอ่ะเราจะให้คนมาพึ่งมาอาศัยเราจะเป็นครูเป็นอาจารย์คนเขาไม่ได้นะของเราเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเห็นไหมหนึ่งเจ็ดแปดมันต้องเป็นครู
อยากไปทางแม่ไม่ใช่
ตอนนี้ก็นวดอยู่ที่บ้านอาจารย์
คนอ่ะ
ถ้ามีคนมาให้นวดที่บ้านผมก็นวดให้
ก็นั่นแหละ
แต่ว่าเราจะไม่ไปโฆษณามากมาย
ก็ได้เอาเอาเอาบ้านเราเป็นหลัก อันนั้นเอาบ้านเราเป็นนี่กันก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ต้องโฆษณาเดี๋ยวปากต่อปากก็ทำไม่ทันละ
ครับ ก็อาศัยเอาปากต่อปาก
ใช่ใช่ใช่ ได้นะของอันนี้ไม่มีปัญหานะ ต้องต้องต้องเป็นเอ่อถ้ามาดูเนี่ยต้องเป็นครูบาอาจารย์คนอ่ะเราต้องเพราะว่าวุฒิการศึกษาอะไรว่าแต่สมมติว่าเรายังไม่ชำนาญเราก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆอ่า
แล้วผมก็ปวดหัวอยู่อย่างอาจารย์ อาจารย์บอกไม่ให้ตั้งราคา ผมก็เลยไม่กล้าตั้งราคาเลย
เหรอ
เวลานวดอ่ะ
ก็ก็ต้องดูสิแล้วแต่ว่า
วันนั้นมีคนมานวดเสร็จเขาเป็นไมเกรนพอผมนวดให้ไปใช่ไหม เขาก็เอาเหมือนกับ จะทำบุญเท่าไหร่เอาไปใส่ในถัง เพราะว่าเคยมีทำทำบุญถังโควิดอยู่ วางเอาไว้เขาก็ไปใส่
อ่า อ่า
แต่ผมก็เลยบอกถ้าเกิดไปบอกใครมานะ รอบหน้าต้องมาแปดร้อยนะทีนี้เขาเลยหายไปเลย
โอ้โห หายไปเลย <laughs> นี่แหละคนไข้เนี่ยเหมือนกับพี่เงินเนี่ยแหละจะมาว่าอย่าไปใส่เขียนผิดนะพี่เงินจะเขียนเป็ด
แล้วอาจารย์บอกว่าฟังฟังอาจารย์ไลฟ์สดบอกว่าอย่าไปเรียกราคา
อะไรนะ ทั้ง
เดี๋ยวเรียกราคาแล้วจะรักษาคนไม่หาย ผมก็เลยเอาสองจิตสองใจอีกกูทำยังไงดีวันนี้
อยากได้แปดเลยไหมไม่เก็บตังค์ก็ไม่มีตังค์นะก็อยากได้ตังค์ด้วยไอ้เนี่ยมันมันมัน
แล้วไม่ใช่อะไรอาจารย์ในใจผมเลยส่วนหนึ่งกะว่าถ้าได้เงินมาเนี่ย
มาทำบุญช่วยสร้างศาลา
ผมจะเอาบุญมาช่วยอาจารย์ที่จะไปขุนยวมด้วย
อ๋อเหรอ
นึกว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ออกมาเออเราทำมาได้แค่นี้แล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์เก็บเอาไว้ก็เหมือนวัดคีรีวงศ์ที่เขาทำบุญเข้ามา
อ่า อ่าอ่า
ผมก็ส่งไปวัดหมด
อ่านั่นแหละ
ไม่ได้เก็บเอาไว้เงินใส่ถังมาผมก็กฐินก็ไปหมด
ได้ได้ ได้ ก็เหมือนกับหมออีทีเนี่ยเขาเก็บครั้งละ พันดอลลาร์จริงๆเขาไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวนะเขาไปบริจาคโรงเรียนเด็กกำพร้าวัดแม่ชีสร้างสะพานนั้นจนแบบว่าในหมู่บ้านในเมืองนะปั๊บโอ้โหมีแต่คนรักคนชอบแก ได้เหลือเนี่ยเหมือนกันหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดนะเราต้องบริหารอ่าอย่างกับเขาเรียกว่าบริหารเงินเป็นสี่กองใช่ไหมกองหนึ่งเอาใส่ลงใส่อะไรแต่มาจำไม่ได้แต่มานึกว่าที่ก็มีคลิปอยู่นะเอาใส่เอาขุดฝังหลังหลุมฝังศพหรือว่าอะไรเนี่ยต้องมีใครเคยฟัง
ใช้หนี้เก่า
ใช้หนี้เก่าแล้วอะไร
ให้เขากู้
ฮะ
ให้เขากู้
ให้เขากู้ใช้หนี้เก่าแล้วอะไร
ใช้หนี้เก่าให้เขากู้แล้วก็ฝังดินไว้ทิ้งใส่เหว
ฝังดินไว้ อ่าแล้วก็ทิ้งใส่เหี่ยวใช่ไหมนะใช้ทำได้เนี่ยไปไปฟังอันนี้ดูนะมันก็ได้นะมันก็ไม่ใช่ไม่ได้นะอ่าก็แล้วแล้วแต่เราจะบริหารเลขแปดนี่คือว่าเราต้องมาบริหารถ้าเราไม่บริหารเงินนะ
ทิ้งใส่เหวครับ
เราหาได้มาร้อยหนึ่งเอาให้ไปวัดหมดเลยแปดสิบเราเหลือแค่ยี่สิบเดี๋ยวจะพอกินพอค่าเช่าพอค่าน้ำค่าไฟไม่ก็ไม่ได้เราต้องจัดไว้เอาเอาเอาให้เออให้เอาให้เราเท่าไหร่ยี่สิบตรงนี้นี่นะเราต้องวางแผนให้ดีๆจัดการดีๆเลขแปดถ้าไม่จัดการดีสุดท้ายเนี่ยตัวเองแก่มาปุ๊บไม่มีกระตังปุ๊บเตียงก็ไม่ไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลมีตังค์ไหมไม่มีตังค์ไม่มีเตียงว่างถ้ามีเตียงว่างก็มีตังค์ก็มีเตียงว่างอะไร
พระอาจารย์ครับที่พระอาจารย์บอกว่าไปเปิดสำนักบางทีเราเรา เราไม่อาจจะไปเปิดสำนักอาจจะไปเปิดคลินิกหรือเปิดการรักษาที่เป็นหลักแหล่งใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ เออหนึ่งแปดเก้าอ่ามันหนึ่งแปดเก้าคล้ายๆว่าเจ้าวาดแต่เราไม่ได้เป็นพระเป็นเจ้าใช่ไหมแล้วก็เปิดอะไรนะชมรมหรือว่าสมาคมหรือว่าอะไรนะศูนย์เรียนรู้หรือว่าอะไรแต่ที่เราไปเรียนเรามีชำนาญสมมติเราชำนาญตอกเส้นแล้วก็ไปเปิดอ่าเล็กๆน้อยๆคนมาเรียนสามคนสองคนแล้วก็สอนไปตอกอ่าคนมาเนี่ยอย่างกับเนี่ยหมอเทวดาตรงเนี้ยบางทีใครไปเรียน ถ้ามีข้อเดียวข้อแม้ คือเรียนเนี่ยถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายไม่เก็บอะไรนะแต่แม้มีข้อแม้คืออะไรถ้าคุณไปรักษาใครห้ามเก็บสตังค์นะแค่ข้อแม้ข้อนี้ปุ๊บไม่มีใครไปเรียนเลยทำไมไม่ไปเรียนเพราะไปเรียนปุ๊บกูไปช่วยคนไม่ได้สตังค์กูไปเรียนทำไมเนี่ยเลยก็ไม่มีใครไปเรียนนะใครสนใจเนี่ยอาตมาพาไปได้นะพ่อหมอเทวดาแล้ว search ดูในในในอินเทอร์เน็ต YouTube มีออกออกในข่าวมาสื่อโหเมื่อก่อนตอนที่ก่อนโควิดตอนนี้ท่านแปดสิบกว่าแล้วเป็นผู้พันนะท่านอายุแปดสิบกว่าแล้วผู้พันท่านสี่สิบปีอ่ะตอนนั้นเห็นว่าท่านเริ่มรักษาเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ เงินมีเป็นสิบสิบล้านเมียมีเป็นเจ็ดแปดคนสุดท้ายเมียหายหมดอ่าไม่เหลือเลยสมบัติแบ่งกันตอนนี้ตังค์สิบล้านหายเกลี้ยงหมดเลยแต่ท่านเนี่ยยังมีไปตีกอล์ฟไปอันนี้ได้อะไรได้อ่าแล้วก็อะไรนะอ่าไปตีกอล์ฟไปอะไรได้แล้วก็เนี่ยยังช่วยคนยังนวดให้คนอยู่แต่บางทีเข่าท่านไม่ค่อยดีอ่า ยังรักษาคนเนี่ยคือว่ายังไม่เก็บสตังค์ท่านได้วิชามามันกับนั่งสมาธิได้นิมิตอะไรมาจับโน่นจับนี่ขออธิษฐานจิตมาหายพบมันจะเป็นพลังคล้ายๆว่าเจ้าแม่กวนอิมอะไรเป็นอะไรสื่อเป็นอะไรเขาก็บีบบีบนั่นว่าเอ๊ะมันดึงดึงนะอ่ะหายไปละคนไข้มากันเยอะเลยตอนนั้นที่ออกข่าวนะแต่ตอนนี้เงียบเงียบไปละซาซาไม่ค่อยเยอะมั้งวันนั้นวันนั้นผ่านไปก็ไม่มีละจอดเพราะว่าท่านตั้งแต่โควิดมาเนี่ยท่านปฏิเสธรับคนไข้เพราะว่า อ่ามีสสจหรือว่ามีอบตเข้าไปแค่เขียนเบอร์โทรทิ้งไว้ว่าอะไรนะอ่าให้มานวดก่อนอะไรถ้ามาให้โทรมานัดก่อนนวดอะไรมีเขียนคำว่านวดแล้วก็โทรมาอะไรมาเบอร์โทรปุ๊บไอ้อบตสจมันจะเก็บป้ายภาษีสถานที่เลยเอาเบอร์ทงเบอร์โทรป้ายนวดออกหมดเลยมาผ่านไปปุ๊บมองไม่เห็นถ้าไม่ไม่มีใครรู้จักไม่รู้ โอเคตอนนี้สามทุ่มอ่ะเราขอคนหนุ่มๆมาขึ้นมาเขียนสักคนหนึ่งใครนะ
ได้
อ่าคุณแอมคุณแอม
ไปเขียน
อ่าคุณแอมน่าจะมีเวลาเดี๋ยวเราจะมาเขียนแบบว่าเปลี่ยนบทละครชีวิตตัวเองนะว่าเป็นยังไงได้ไม่ได้
เอาไปเขียนเลยเอาสมมติไป
เมื่อกี้ผมก็ลืมถามอาจารย์เลยแล้วที่ผมตั้งใจว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อืม อะไรตั้งใจอะไรป้าไม่รู้
ที่ว่าตั้งใจว่าจะทำเรื่องอย่างนี้ครับ ช่วยเหลือคนอะไรเนี่ย
เรื่องอะไร ได้สิ
แต่ถ้าเกิดเราลง
เลขเก้าเราบอกแล้วไงเลขเก้าเนี่ยความฝันเป็นไงว่าจริงสำเร็จไม่ได้ผลความฝันเป็นจริงเลขแปดนี่อะไรนะคิดอะไรสมปรารถนาไง มันได้อยู่แล้วไงแต่มีแต่แต่ถ้าว่าเรามีความฝันแต่เราไม่ลงมือทำอ่ะเราไม่ ลงมือทำเองเลยมันก็ไม่สำเร็จสุดท้ายมันต้อง
ปากกาต้องเฮียน้อง
อ่าอ่ามันต้องทำ
ห้ามแบบนี้
เขียนติดไหม
ปฏิ
เราบอกตอนนี้ลงมือทำแต่มันก็ห่วงไอ้เรื่องใบอย่างเดียว
ได้ ได้ได้ได้ ฮะ
มันก็ห่วงเรื่องใบอย่างเดียวติดเรื่องใบอย่างเดียว
โอ้ยอย่าไปอย่าไปสนใจพวกนี้ทำไปก่อนเดี๋ยวปัญหามันค่อยแก้ทีหลัง
อย่าไปซีเรียสครับ
ครับก็ตอนนี้ผมก็ทำไปก่อนนะแล้วเรื่องใบก็ยังสนใจ
เออ
ถ้าถ้า
จะเรียนไม่เรียน
คราวหน้าถ้าเอา เขาออกได้ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบ
อะไรนะ
เอาเขาออกได้
อะไร
เขาจะเลือกนายกกันใหม่ครับ
อ๋อตอนเนี้ยสภาใช่ไหม โอ้ตั้งแต่ปีนี้นะดูเดือดนะรู้สึกสภาเนี่ยมันอันนี้น่าดูเลยเออเออเออเนี่ยแพทย์แผนไทยเนี่ยจะจะจมไปแล้วจะแบบว่าจะไม่รู้จะเกิดอีกเมื่อไหร่มันมันก็เข้าใจ
ต้องเปลี่ยนปากกาแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามีมีมีหลายด้านอยู่เอาชัดๆหน่อย มีมีอันนี้ได้ไหม สีอะไรก็ได้ลองดูดู อันนี้เลยเอาปากกามาเขียน
ก็บอกตั้งแต่เห็นเขาไล่ฟาดฟันคนไม่มีใบเนี่ยปวดหัวเลยเนี่ย
โอ้ย
อ๋อมองฟันไม่เจอผมสิ
มีมีมีศัพท์อยู่ว่าอะไรนะถ้ากลัวก็อย่าไปทำถ้าทำก็อย่าไปกลัว
อันนี้ติดอันนี้ติดดีนะตลับตลับ
อ่า แสดงคนนี้อะไรนะอ่าคลื่นไม่ค่อยแรงปากกาสีไม่ค่อยออก อ่ะลองลองสองอัน
ลองเปลี่ยนใหม่ลองเปลี่ยนใหม่ที่ตลับนะ
เรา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 เก็บไอ้พวกนี้ไปที่หน้ากระดานนี่ไปขีดขีดดูได้เนี่ยออกมา ฮะเวลาไม่มี ทำไมแม่ไปอุ้มไหนมาเนี่ย บ่ายโมงอ่ะ คุณแม่จำได้ไหม
ลองลองสองอัน
มันมีนี่ไหมเฮีย
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
ถ้ามีทินเนอร์เฮียเราเอาไปหยอดทินเนอร์
บายค่ะ น้องมันบัชัดหนูเขียนทำไม
ฮะ
เอาไปแกะตูดมาแล้วหยอดทินเนอร์มีป่ะ
เนี่ยลองอันนี้สองอันเนี้ยเมื่อกี้สลับมาก็ดี
บางทีมันแห้งต้องมาหยอดทินเนอร์หน่อย
ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้นก็ไม่รู้ใครมาทำให้เนี่ยหยอดหยอดไปสุดท้ายแห้งมันกันหมดบางทีซื้อมาเป็นกล่องใช้ไม่ได้สักอันเลยพอมาถึงทอดใหม่
มันจะมีหมึกเติม
ฮะ
มันจะมีหมึกเติมเอาไว้บอก
ไม่บางทีมันแห้งไปแล้วเอาทินเนอร์หยอดให้มันละลายออกมา
ผมว่ามันเป็นยี่ห้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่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 ยิ่งยิ่งแมคโครนะซื้อเป็นโหลๆเนี่ยมาใช้นะใช้ได้สองสามด้านแล้วนั้นก็ถ้ารอบหน้ามาใช้ใช้ไม่ได้ เลยเลยตอนเนี้ยตอนมาเลยไปชอบซื้อ
เอาตามม้าจ้ะ
ต้องตามม้า
ที่เซเว่นเอา
ตามม้านี่มันเติมได้เลย
เซเว่น เราต้องซื้ออันที่แบบเติมได้ใช่ไหมหยอดได้อ่าใช่
เมื่อก่อนผมสอนผมใช้ตามม้า
หนึ่งสี่เล่มนะเนี่ย
เดี๋ยวรอบหน้านี่เดี๋ยวถ้าสร้างศาลาเสร็จแล้วอาตมาจะซื้อจอจอทีวีที่ใหญ่ๆที่แบบเอ่อ
อ๋อที่ยิงจากกระดาษใช่ไหมครับ
ราว ไม่ใช่ยิงก็ใช้อันนี้แหละเอาเป็นปากกาคล้ายๆไฮไอแพดไอแพดเอ่อไอแพดเลยเอามือเขียนเขียนข้างบนได้ลบได้เซตได้นะ
มือสัมผัส อ๋อ
โอ้เดี๋ยวนี้
อ๋อเอออย่างนั้นเลย
เอามือไป มือไปแตะก็ได้
อ่าอ่าอ่า
เอามือไปแตะได้ใช่เขียนก็ได้ใช่ใช่
มันมันก็เขียน iPad แล้วมันขึ้นได้
ใช่ใช่ไม่ต้องเปลืองช็อกเปลืองกระดานไม่ต้อง
อาจารย์ขอเลขหน่อยดิเดี๋ยวผมซื้อให้
สูตร
<laughs> ขอเลขขอเลข
อะไรนะ เนี่ยออกหมดเลยเนี่ยไปดูเถอะเนี่ยรับรองรอบนี้นะออกสักสองตัวเนี่ย
บอกถ้าอาจารย์รู้อาจารย์ซื้อแล้วบอก
ไม่ ถ้าอาจารย์อยากได้จอใหญ่ๆก็เลขหลายๆหลักเนาะ
เดี๋ยวหลายๆเอาสักหกหลักนะ
ขอสามตัวพอครับตรงๆนะ
คนตรง
เดี๋ยวผมซื้อให้ผม
อ่ะ
ผมเล่นเยอะงวดหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะเรามาดูอ่าอันนี้ของคุณคุณแอนนะคุณแอนคุณแอนเวลานี่ตอนบ่ายแล้วเกิดตอนบ่ายตอนไหน
จำเวลาไม่ได้เหรอ
ประมาณ ประมาณประมาณบ่ายโมงอะค่ะประมาณนั้นแหละ
ประมาณบ่าย
อ่าสิบสาม
จำไม่ค่อยได้ละ
อ่าสามสิบโอเคนะเรายกตัวอย่าง
เหมือนผมว่าประมาณเมื่อกี้อาจารย์บอกสองทุ่มสองทุ่มครึ่งบ่ายสองทุ่มครึ่ง
อันนี้สามสิบสี่เป็นเจ็ดอ่าสามสิบสี่สามห้าสามเจ็ดสามเจ็ดอ่า นี่เราไม่ต้องไปคุยอะแต่เราเขียนเขียนให้มันมีเติมให้มันช่องว่างสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามหกของใหม่หมดเหรอ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า อ่าเห็นไหม บางทีเหมือนกันสมมติเราเราสมมติไปไหมมันบางทีเลขตัวเลขมันก็ออกมามันเลขสามอ่ามาเจอนี่ก็เลขสามอ่า อ่าเลขเจ็ด อ่าเลขเจ็ดไม่มีนะโอเค เลขเก้ามีไหมสามหกเก้าอันนี้ก็เป็น สองเจ็ดเก้าเห็นไหมอ่าเราไม่ต้องสนใจตอนเด็กเนี่ยเพราะว่าไม่แน่ไอตอนเด็กเนี่ยมันจะมาเชื่อมโยงกันตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วว่าว่าบ่ายสามแสดงว่าเวลานี่มันน่าจะไล่เรียกใกล้เคียงเพราะว่าเลขเก้าตอนนี้เขาไม่ผ่านนะเขาต้องมาเรียนรู้สองเจ็ดเก้าตรงนี้อีกอ่า อ่าเนี่ยเห็นไหมอ่ามาดูอีกอะไรเดีย อ่าสามศูนย์สาม อ่าเมื่อเมื่อเมื่อเช้าว่าที่วันไหนจะมาคุยเห็นไหมเลขสามเขาเนี่ย อ่าก่อนอะไรนะเพราะว่าเขาพามาแล้วมีเลขสามแล้วเห็นไหมอ่าต่อไปเนี่ยไม่มีเลขสามแสดงว่าอ่าคุณแอนเนี่ยต้องรีบฝึกพูดนะ ฝึกพูดก่อนเท่าไหร่นะ
ก่อนสี่สิบ
อายุหก
อ่าก่อนอายุไม่ใช่หกสิบเดียวก่อนอายุสี่สิบเอ็ดอ่ะ อ่าเนี่ยต้องฝึกพูดให้เป็นเลยเนี่ยเพราะว่าสามเป็นสามเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราต้องโอ้โหแบบว่าอะไรนะ ต้องไปเรียนอะไรศาสตร์ เอ็น แอล พี ก็ดีไปเรียนศาสตร์แลนด์มาร์กก็ดีไปอะไรนะไปไปฝึกไปไปดูไป search ดูในข้อความมันที่การพูดการเจรจาอะไรเนี่ยวันนั้นอะไรนะจะมาขับรถไปซื้อผักอ่าแล้วหมอเอ่อแอนนี่ถามอาจารย์อาจารย์อาจารย์รู้ตัวไหมอาจารย์เป็นคนที่ว่าพูดแบบว่าขวานผ่าซากกันไปตรงกันไปอะไรไปแต่มาก็เออ บางทีมันไม่ทันคิดนะเพราะเลขเจ็ดใช่ไหมแต่มาไหมอ่าเนี่ยสองห้าเจ็ดเนี่ย เมื่อก่อนในสามจะมาพูดอะไรเมื่อก่อนจะมาจะอ้อมอ้อมไกลมากนะกลัวคนจะรู้เรื่องตอนหลังนี่เวลาอะไรปุ๊บเนี่ยมันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บโอ้โหพอพูดไปปุ๊บโอ้โหรู้อย่างนี้เราไม่พูดดีกว่าพอพูดไปปุ๊บมันทำลายน้ำใจคนอื่นเออล่าสุดไปลาวไปเลยปุ๊บเออจะมาพูดไปปุ๊บเนี่ยแล้วไอ้นี่ก็ว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์น่าจะไปเรียนพูดนะอาจารย์มาก็ไม่รู้จะไปเรียนพูดอะไรเลยอาตมาก็พูดทุกวันเนี่ยพูดไม่หยุดให้อาตมาไปเรียนพูดเลยแต่รู้ว่าเลขเจ็ดเนี่ยคือว่าเป็นคนพูดตรงละตรงตรงแบบว่าขวานผ่าซากมากขึ้นแล้วมีอะไรปุ๊บอาตมาก็ใส่เลยตุ้มตุ้มตุ้มอ่านะครับมีคอร์สหนึ่งนะอ่ามีคนมาขออาตมาเรื่องเครื่องกรองน้ำเรื่องอะไรเช็คเลือดเช็คอะไรอาตมาว่าโอเคมาได้เลยอ่าเขาก็ตั้งโต๊ะตั้ง อาตมาก็สอนคนเป็นห้าหกสิบเนี่ยแค่คนข้างในห้าหกสิบก็เจียวละอ่ามีวงตรงนั้นแทงน้ำตรงนั้นอ่าก็มาตั้งกันนะเรากะว่าเดี๋ยวถ้าพักเบรกหรือว่าพักเที่ยงพักอะไรเราก็จะให้มาคุยมาชวนชวนให้คนไปตรวจไปอะไรไม่ทันอะไรลูกศิษย์ที่พี่เลี้ยงเขาไปนั่งคุยนั่งอะไรแล้วก็ <coughs> หลายรอบ <coughs> โอ้โหเสียงนั้นก็เจียวอ่าแต่มาก็ใส่เลยตุ้ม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 พอวงนั้นแตกกระจายกระจายไอ้ตอนเย็นปุ๊บหายสักเลยไอ้อะไรนะมาขายโฆษณาเรื่องอะไรนะอ่าเลือดตรวจเลือดอะไรโอ้ยแต่มาว่าโอ้โหดูอย่างนี้เราไม่อยากจะพูดเลยแล้วลูกศิษย์อาตมาก็อ่าอะไรหน้าแตกเหมือนกันอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยเลขอะไรนะเลขสามเนี่ยมันมันเป็นคนที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยพูดอ้อมไปอ้อมมาเราจะไม่ไม่เนี่ยจะกระซิบกระซิบแต่เดี๋ยวนี้มีอะไรปุ๊บมันจะเหมือนกับว่า ใส่ไปตรงๆเลยเพาะเพาะเพาะเลยหมัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยแรงนะยิบยับเดี๋ยวนี้เวลาต่อยหมัดเนี่ยว่าเอาหมัดเดียวน็อกเลยเนี่ย แตกวงเลยอะไรเนี่ย หลายหลายหลายครั้งแล้วอาตมารู้สึกว่าเออไม่รู้จะพูดยังไงดีเหมือนกันเลขเจ็ดเนี่ยบางทีมันเป็นคนเราพูดบางครั้งภาษิตจีนว่านะความความจริงเป็นจริงไม่ตายนะแต่พูดออกมาปุ๊บแตกวงตายกันหมดเลยเออมันมันพูดไม่ได้บางทีบางทีลำบากเลยตอนหลังๆมาเนี่ยเราเลยเข้าใจเริ่มเข้าใจหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่อายุแก่ๆเนี่ยที่ท่านมีบริวารมีลูกศิษย์เยอะเนี่ยท่านไม่เคยพูดอะไรมากเงียบๆ พูดไปป๊บก็สงสารลูกศิษย์คนนี้พูดไปป๊บก็สงสารเนี่ยเราก็ต้องเงียบๆอ๋อเลยทำไมคนยิ่งแก่ไปแก่ไปป๊บหลวงพ่อเขาพูดไม่มากเท่าไหร่เอออาตมาก็เหมือนกันนะต่อไปอาตมาก็ต้องเรียนรู้วิธีนี้แหละเขาพูดน้อยๆหน่อยไม่ต้องพูดมากเลยนะ โอเค อ่าสามศูนย์สามเนี่ยนะก่อนสี่สิบเอ็ดอ่าต้องพูดให้จบต้องเรียนรู้ให้จบแล้วก็ต้องมาอันนี้เพราะว่าสามมันไม่มีแล้วนะเอาเรามาดูสองเก้าหนึ่งหนึ่งสองอ่าไหมเลขหนึ่งอ่ามีเยอะเกินไปไหมอ่าไหมหนึ่งเยอะเกินไปต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องยอมรับต้องแยกแยะต้องทำอะไรเป็นเอ่ออะไรนะอ่าต้องแยกดีแยกชั่วนะเลขเก้านะสองเจ็ดเก้ามันต้องว่าต้องพัฒนาอัปเดตพัฒนาตัวเองให้ขยับขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอ่าแย่อยู่กับที่เนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยเพราะเราไม่มีเจ็ดใช่ไหม ไม่มีเจ็ดมานะเราต้องเรียนรู้เยอะๆอ่าโดยเฉพาะเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรเลขเจ็ดอะไรเลขเจ็ดนี่อะไร เรียนรู้อะไรเรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรแยกแยะอะไรอ่าต้องเยอะๆอีกอันหนึ่งสองหกแปดเห็นไหม แปดที่จริงเรามีมาหลายตัวแล้วนี่ก็แปด แปดเยอะมากทำไมเราต้องมาเจอสองหกแปดอีกอ่าคือว่าอันนี้ไม่แน่มาเป็นเฒ่าแก่บริหารจัดการธุรกิจอ่าไม่ว่าธุรกิจเห็ดฟางธุรกิจของโยมแม่หรือว่าธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรอ่าเอาแล้วตอนหลังนี้เรามาจะทำว่าอ่าอะไรนะ อันเนี้ยอ่าเราคิดอยากจะเป็นทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเฒ่าแก่ไหมคิดไหม อยากเปิดไหมหรือว่าตอนนี้เป็นเฒ่าแก่แล้ว
ขายของค่ะ
ฮะ
ขายของ
ฮะ
ขายของ
ขายของใช่ไหมขายของเปิดอะไรร้านร้านทำห่วยหรือว่าร้าน
ขายอาหารทะเลค่ะ
ขายอาหารทะเลใช่ไหม ขายอาหารทะเลอ๋อเป็นพวกอ่าขายเป็นอิสระไหมเป็นเฒ่าแก่เองอะไรเองไหมอ่ารับมาขายไปรับมาขายไปนี่ไหม
ค่ะ
ก็ได้อยู่แล้วนะอ่าอันนี้ได้ส่งส่งแค่ลำปางมาเชียงใหม่แล้วทั่วประเทศทั่วโลก
ขายไปขายตลาดค่ะรับมาแล้วก็เราก็ไปขาย
อ่า เอารับมาแล้วก็ส่ง
ไปขายที่ตลาด
ขายที่ตลาดใช่ไหมอ่า
ค่ะ
แล้วต่อไปเนี่ยบางทีเนี่ยเราสามารถจะทำอะไรนะใหญ่กว่านี้อีกก็ได้นะทำเป็นอะไรนะสาขาหนึ่งสาขาสองสาขาสามเลขสองเนี่ยความหมายอีกอันหนึ่งของเลขสองเนี่ยคือว่าเครือข่าย อาชีพอะไรที่ขายดีคือไม่ต้องบางทีไม่ต้องไปทำเองอะไรเองอาชีพธุรกิจแฟรนไชส์สังเกตไหมเดี๋ยวนี้แม้แต่รถเข็นเนี่ยชายซีบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้เขามีบริษัทใหญ่ๆปุ๊บขายสูตรขายรถเข็นแล้วปุ๊บเป็นไงบ้างหน้าเซเว่นเกือบทุกเซเว่นเลยมีหมดเลยว่าอะไรเนี่ยชายซีบะหมี่เกี๊ยวเลยอันนี้ ยุคอะไรนะ ยุค สองพัน ปีไปเนี่ยอาชีพที่ทำดีที่สุดก็คือว่าอะไรนะ เครือข่ายสองศูนย์สองหรือว่าเลขสองเนี่ยมันเกี่ยวกับกับลูกโซ่อืมเคยคิดไหม ไม่คิดยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิด
ฮะ
ยังค่ะ
คิดเลย
คิดหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้คิด
อยากอยากเปิดร้าน
เปิดสาขาหนึ่งสาขาสองสาขาสาสามอะไรก็มาซื้อแบรนด์เราอะไรเราหรือว่าเราให้เขาส่งออเดอร์ตามที่นั่นเนี่ยเรามาดูที่ตั้งแต่อันเนี้ยยุค สองพัน ปีไปเราดูว่าร้านที่มันอยู่ได้เนี่ยส่วนมากจะเป็นร้านที่เปิดสาขาพอดังมาปุ๊บแม้แต่อะไรไก่ย่างวิเชียรเห็นไหม มีสาขาขายสุดไก่ย่างวิเชียรน่าจะสี่หมื่นห้าหมื่นนะเราไปรับสูตรมาเราไปเขาเอาไก่มาอะไรมาปุ๊บบอกสูตรมาปุ๊บเห็นไหมนั่นแหละแค่นี้เราได้แหละเหมือนกันอาหารทะเลเราก็ชื่อปลาอะไรหรือว่าอะไรอาหารทะเลอะไรเราก็ให้ขายขายเฟรนไชส์เราก็ได้เหมือนกันอ่าในเลขแปดแล้วก็เหมือนกันเนี่ยการขายการการค้าขายตลาดตลาดเนี่ยแล้วก็อีกสองหกแปดเราไม่ต้องไปนั่งขายเองเราจ้างคนมาทำงานอ่าเรานั่งขายเองไม่แน่วันนี้เราได้แค่ร้อยกิโลแต่เราจ้างสักร้อยคนมาช่วยขายคนละร้อยกิโลร้อยกิโลเราได้หมื่นกิโลตันกิโลโอ้โหดูสิเราก็จะไปถึงไหนล่ะโน่นไปถึงจะได้เงินปุ่ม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 เลยต้องเคยว่าสองหกแปดต้องบริหารจัดการหรือว่าไม่งั้นเราจะรอหกสิบเอ็ดไปเราค่อยอะไรนะ ค่อยมาเป็นเฒ่าแก่มาบริหารจัดการเหนื่อยแล้วนะคุณแม่ห้าสิบห้านี่ก็โอ้ทำฟาร์มเห็ดนี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วอะไรก็ต้องหาคนมาช่วยแหละเห็นไหมที่จริงแล้วเอาเรามาดูนะเอาเอาเรามาดูว่าเราอยากจะตอนนี้อายุอยู่ระหว่างไหนนะสามสิบเท่าไหร่นะ สามสิบ
สามสิบห้า
สามสิบห้าที่จริงมันต้องฝึกอันนี้ก่อนเนี่ยเลขเก้านะเลขเก้าหรือว่าเลขสองเลขสองนี่ที่จริงไม่ต้องฝึกนะถ้าลบเจ็ดมันก็อ่าสี่สิบเอ็ดลบเจ็ดนี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย ก็ประมาณเอ้ย
สามหก
สี่สิบเอ็ด
สี่หกลบเจ็ดเหลือยี่สามสิบสี่
อ่า สาม สามสิบสี่มันผ่านไปแล้วใช่ไหม อ่าผ่านไปแล้วเออ ก็เลขสอง ทำเครือข่ายสามสิบสี่ อ่าหรือว่าเอากี่ปีอ่ะมันลบอีกอ่ะลบเอานี่ดีกว่าเอาเจ็ดมาหารครึ่ง อ่าสามสิบห้า ได้เท่าไหร่ สิบเอ็ดลบสามสิบห้า
เหลือสิบสอง
สี่ เออสามสิบ
สี่สามจุดห้าครับ
เอ่อสามสิบแปดสามฮะ
สี่สิบเจ็ดลบสามสิบห้า
อ่าไม่ใช่สี่เจ็ดสี่สิบเอ็ด
สามจุดห้า
สี่สิบเอ็ด
สี่สาม
ลบสามสิบห้าก็หก
เหลือสามสิบหกจุดห้า
สี่สาม สี่เอ็ดอ๋อสี่เอ็ดเหรอ
สามสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดจุดห้าครับสามสิบเจ็ดจุดห้า
สี่สิบเอ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้า
สามเจ็ดครึ่ง
สามสิบเจ็ดจุดห้า
อ่าก็ได้สามสิบเจ็ดจุดห้าก็ได้อ่า ก็ค่อยๆมาอะไรทำเครือข่ายทำสาขาสมมติเราจะเป็นเท่าแก่แล้วก็เนี่ยเอาหกสิบเอ็ดตั้งนะหกสิบเอ็ดตั้ง แล้วก็ลบได้ด้วยเจ็ด เหลือห้าสิบไป ห้าสิบสี่ โอ้ห้าสิบสี่ดูดิคุณแม่ห้าสิบห้าไม่ไหวแล้วเราไม่เอาแบบคุณแม่แล้วห้าสิบห้ามันเป็นเท่าแก่แก่จริงๆแล้วไม่เอาแล้วลบมาใหม่ ลบเป็นเลขเจ็ดอีกทีเหลือเท่าไหร่ สี่สิบเท่าไหร่
เจ็ด